ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องปันปันจะพาเพื่อนๆมาทำสไลม์ด้วยกันนะคะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ นี่คือที่ทำเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ อุ้ยเป็นรูเลยเห็นไหม ที่เราต้องใช้ก็คือถ้วยต่อถ้วยนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ เบกกิ้งโซดา กาวค่ะ แล้วก็ น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะ ช้อนด้วยค่ะกาว6ช้อนนะคะ
อ่ะ เทยากนิดนึงนะคะ
1ช้อน อุ้ย อันนี้เยอะไป2ช้อนแหละ เพื่อนๆค่ะ ใช้กาวแบบไหนก็ได้นะคะ กาวลาเท็กซ์หรือกาวใสก็ได้นะคะ ถ้ากาวลาเท็กซ์ก็จะเหนียวกว่านิดหน่อยนะเบกกิ้งโซดา1ช้อนนะคะ โอเค1ช้อนได้แล้วค่ะ น้ำเปล่า3ช้อนค่ะ2แล้วอันนี้ก็3ตอนนี้ครบ3ช้อนแล้วนะคะ คนค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอา2อย่างนี้ผสมกันนะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ แล้วก็ คนเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์1ช้อนนะคะ1ช้อน
คนค่ะ
แล้วก็คนนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าติดช้อน
คนให้เข้ากันค่ะเริ่มเหนียวแล้วค่ะ
ตอนนี้พอคนปุ๊บเริ่มเหนียวปั๊บเลยนะคะเพื่อนๆน้องปันปันคนปุ๊บมันติดช้อนปั๊บเลยอะดูสิคะแบบนี้เลยอะเติมน้ำอีกประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ อีกครึ่งช้อนค่ะ และหลังจากนั้นเราก็คนต่อเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ น้องปันปันกำลังตะปบไปตะปบมาอยู่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้มันเหมือนไอศครีมกะทิเลยอะค่ะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำมันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักมันรอไว้สัก15 นาทีก่อนค่ะ อันนี้คือที่เราทำไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือแบบกาวใสนะคะไม่ใช่กาวลาเท็กซ์นะคะ เหมือนหูฟังเลย ผ่านไป15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะค่ะว่าตารามของเราเป็นยังไงบ้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ว้าว ว้าวอุ๊ยบังปากเลย ตารามของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันนุ่มนุ่มแล้วก็ ยืดยืด แถมอีกอย่างมันยังเด้งได้ด้วยนะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเหมือนลูกเด้งเลยอ่ะ มันเด้งได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องปันปันขอตัวไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องปันปันด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ